พวก พิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมพวก ผลิตภัณฑ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะมีขั้นตอน ขั้นตอนในการ ขึ้นรูป หม้อแบบโบราณแล้วก็ กรรมวิธีในการเตรียมดิน ก่อนขึ้นรูปนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นพวก เตาเผาแบบโบราณซึ่งปัจจุบันยังชาวบ้านว่ายังใช้ใช้การเผาแบบนี้อยู่นะครับก็คือ เขาจะ ใช้การเผาแบบกลางแจ้งก็คือจะใช้การแบบยังไงล่ะ ใช้ความร้อนรับเอาเลยนะครับ มันจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือที่อื่นเขาจะใช้เตาเผาแต่ที่นี่ก็คือใช้การเผาแบบกลางแจ้งแบบนี้เลยนะครับ มันจะ ใช้ได้เร็วกว่า นะครับเร็วกว่าการใช้เตาเผา ก็คือเผาประมาณสี่สิบห้านาทีก็คือออกก็ออกมาใช้งานได้เลย นะ แล้วก็ ส่วนด้านนี้จะเป็นการเผาหม้อเออการ หาบหม้อขาย ของ ของไอ้ ปู่ย่าตายายนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษเลยก็คือจะใช้วิธีการขายแบบนี้เลย หาบขายตามหมู่บ้านแล้วก็ตามต่าง อำเภอนะครับ คือจะหาบหม้อไซส์นี้เลยนะครับ แต่ก่อนก็คือหม้อหม้อแต่ก่อนจะเป็น size size ที่ oversize กว่ากว่าปัจจุบันนี้นะครับก็คือจะมีไซส์ที่ขนาดใหญ่นะครับ ก็คือจะใช้การหาขายแบบนี้เลย แล้วก็ การขายส่วนมากก็จะไม่เชิงขายทั้งหมดนะครับก็คือจะ เป็นการ แลกพวก ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ โอเคครับ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์ในการ ในการตีหม้อแบบโบราณนะครับ การตีหม้อแบบโบราณก็จะมี อุปกรณ์ที่ใช้ในสำหรับในการขึ้นรูปก็จะมีพวกแบบนี้นะครับ จะมีไม้ลาย อันนี้อันนี้เขาเขาจะเรียกว่าไม้ลายนะครับ นี่แบบนี้ ไม้ลายไม้ตีหม้อ นะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น หินดุ ไม่แน่ใจว่าพ่อคุณพ่อ บอกไว้หรือยัง <laughs> อันนี้จะเป็นหินดุ ที่ใช้สำหรับในการตีหม้อเขาจะอยู่คู่กันแบบนี้นะครับ อยู่คู่กันแบบนี้ ในการตีหม้อแบบโบราณ นะครับ ก็คือจะใช้หินดุนี้ก็คือจะอยู่ข้างในหม้อครับเอาไว้ประคองแล้วก็ไม้ลายก็คือจะใช้ตีขึ้นรูปปรับรูปทรงตามที่เราต้องการ นะครับ จะอยู่คู่กันแบบนี้ อ่า แล้วก็ วัสดุอย่างอื่นก็จะเป็นพวก ไม้ ทำลาย ทำลายหม้อไม่ใช่ทำลายทิ้งนะ <laughs> ไม้ทำอันนี้จะเป็นไม้ แกะคอหม้อเขาจะ เขาจะทำเป็นแบบลวดลายตามขอบตามสันของของไม้ลายนะครับ แบบนี้ เอาไว้สำหรับตี ใส่คอหม้อแบบนี้เลยเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะครับแบบนี้ ตีคอหม้อแบบนี้ ครับ หรือไม่ก็ ถ้าจะทำต้องการทำลวดลายตามตามรูปหม้อก็จะใช้แบบนี้ตีเอาเลย ครับ แล้วก็จะมีพวกเป็นลูกกลิ้งก็มีนะครับลูกกลิ้งที่ใช้แบบเป็นก้อนกลมๆแล้วก็จะมีเศษไม้อยู่ตรงกลางแล้วก็ใช้กลิ้งแบบเหมือนเหมือนล้อรถนะครับใช้กลิ้งกับลวดลายตาม รอบหม้อได้เลย โอเคครับ ส่วน ด้านนี้นะครับด้านนี้ ด้านนี้จะเป็น เรืออีโปง ไม่แน่ใจว่า ทุกคน เคยเห็นหรือเปล่านะครับเรือแบบนี้
เรียกว่าเรืออะไรนะ
เรืออีโปงครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นเรือที่ใช้สำหรับ ขุดดิน ที่อยู่ใต้ใต้หนองน้ำนะครับ เขาก็จะมีไม้นี้อยู่คู่กันก็คือ ไม้นี้สำหรับไม้ขุดดินครับจะมันจะ หนักนิดนึงนะครับเพราะว่าการขุดดินใต้น้ำก็ มันจะใช้แรงเยอะ เราก็ต้องเราจะเป็นต้องใช้ไม้ที่มี มีความความหนักเป็นพิเศษนะครับก็คือมันจะทำให้ขุดดินได้ง่ายนะครับก็จะอยู่กันแบบแบบนี้ ครับ นี้ เรืออีโปงนี้ก็คือจะทำจากต้นตาล นะครับ จะสำหรับหาอยู่หากินก็ได้ ครับ ครับเดี๋ยวมาทางด้านนี้เลยครับ ส่วนด้านนี้ อ่า อย่างที่บอกนะ ชาวบ้านหม้อก็คือจะมีเชื้อสายของชาวโคราชนะครับ ก็คือจะมีศิลปะ อีก แบบหนึ่งที่ติดตัวมา นอกเหนือจากการตีหม้อก็คือการเล่นลิเก นะครับ ก็คือ กลางวันเนี่ยก็คือจะตีหม้อกลางคืนก็ จะเล่นลิเกเพื่อจะแลกข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ก็จะมีพวก ระนาดพวกเครื่องปี่พาทย์ต่างๆนะครับกลอง โทนกลองใหญ่อันนี้ใช้สำหรับการ อ่า อ่าเป็นวงปี่พาทย์สำหรับการเล่นลิเก โอเคครับ ส่วนทางด้านนี้อันนี้นะครับอย่างที่บอก อย่างที่แจ้งไปก็คือ หม้อโบราณที่เอ่อ ที่ ชาวบ้านเขาหาบขายก็คือจะมีไซส์ขนาดนี้เลย นะครับ <laughs> มี size size oversize ขนาดนี้เลย แต่ปัจจุบันก็คือเอ่อ คนที่ทำหม้อใบใหญ่แบบนี้ก็คือ ทำไม่ได้แล้วนะครับ ก็คืออาจะมี ตอนนี้ก็คือจะมีแต่คนแก่ที่ที่เขาทำแต่เด็กรุ่นหลังก็คือจะไม่ค่อยนิยมมาทำแล้วก็คือเขา เรียนจบปุ๊บเขาก็ไปทำงานตามสายที่เขาเรียนมานะครับ จะไม่ค่อยสนใจ อาชีพแบบนี้แล้ว นะครับ โอเคครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่ประยุกต์ขึ้นมาที่พัฒนาขึ้นมานะครับณปัจจุบันนี้นะครับ จะมีมากมายหลายแบบ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปได้เลยนะครับ อยากรู้ส่วนไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ มีใครมีถือปากกามาหรือเปล่า มีไหม อ๋อมีอยู่มีอยู่เดี๋ยว